เป็นคนที่เชื่อฟังคุณพ่อ ผมไม่เคยคุยกับแกเลยเรื่องผลประโยชน์เรื่องว่าไอ้นี่ถ้ากิจการนี้ต้องเป็นผม เราก็ทำงานเต็มที่
ตอนจะแต่งงานมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กลัวมากว่าจะอยู่ได้ไหมเข้ามาในครอบครัวที่แบบโอ้โหเป็นกงสีจริงๆอ่ะ the real กงสีอ่ะ รูปแบบของธุรกิจครอบครัวเนี่ยหรือกงสีเนี่ยมันมีบั๊กสูงมาก
เราจะไปยังไงต่อดี ข้างหน้ามันยังมี ที่ทางให้เราอยู่ไหม คนที่อยู่ในทีมของเราอะค่ะ ไม่กล้าสอนเราเท่าไหร่ เราจะเป็นปัจจัยที่ทำให้บริษัทล้มเหลวหรือเปล่า เพราะเรามาทำในช่วงที่แบบ เราไม่รู้จะทำยังไงกับมัน